ชาลีเป็นคนหวงของเป็นคนขี้เหนียวไหม
ก็ ก็คิดเอาผมมีเนี่ย โต๊ะเก้าอี้อะ จอคอมอะ ก็ของเขา
นี่แกเอาของเขามาหมดเลย
ใช่พี่
เอาแล้วทำไมแกไม่ขอแบบ เขาให้แค่จอมาเหรอทำไมทำไมเขาใจดำนั้นเนี่ยเขาให้แป้นมาด้วยหรือเปล่า
อ่าผม จริงจริงเขาให้คอมมาแล้วพี่ แต่ผมว่าเอาเอาไปทำงานดีกว่า
อ๋อ
มอไซค์ที่ผมขับอยู่ก็ของเขาเสื้อผ้าด้วย
เขาให้เสื้อผ้า
ใช่
อ่ะแต่เขาขี้งกเกงในเขาให้เกงในไหม
เองให้เหมือนกันพี่
ออกเกงในเขาก็ให้
ใช่ครับ
ถุงถุงท้องถุงเท้าอ่ะ
ให้ให้หมดเลยพี่
เอาทำไมเขาขี้งกงั้นฮะ
ของที่ของที่ไลฟ์อ่ะ ก็ได้หมด รองเท้าก็ได้ผมเคยบอกเขาแล้วว่าเฮ้ยผมจะซื้อมอเตอร์ไซค์ซื้อ รถนะอะไรเงี้ย เขาบอกว่าค่อยซื้อไม่เป็นไรหรอกรอมีแบบว่าเออถ้ามีค่อยซื้อเอาซื้อแบบเออซื้อสดไปเลยจะได้ไม่ต้องแบบ เป็นหนี้หรืออะไรพวกเนี้ยเขามีให้ใช้ก็ใช้ไปก่อนเลย คิดดูว่ามันคือ มันคือสิ่งในความฝันของผมเลยแล้วกันที่อยาก มีหัวหน้าบริษัทอยากมีอยากที่อยากได้ที่ทำงานแบบเนี้ย เราอยากหยุดเราก็บอกเขาว่าเอ้ยขอหยุดนะ จะไปนู่นไปนี่ก็หยุดได้
ทั้งทั้งที่งานก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว
ใช่พี่
ก็ขออยู่ได้อีก
ใช่
หักเงินไหมหักเงินไหม
ไม่หักพี่ ไม่เคยไม่เคยหัก
ไม่หักด้วย
ด้วย
มีแต่ให้เพิ่ม
โอ้โหใจดำไม่
เพราะ
อืม
หักด้วย
ว่าเบสจะเป็นแบบเบสจะเป็นแบบวันที่ไม่มีงานมาทำงานแต่วันที่มีงานลาหยุดอย่างนี้เหรอ
ก็มันเคยแบบไม่มีงานประมาณเดือนสองเดือนผมก็เดือนสองสองเดือนได้มั้งพี่ตรงนั้นอ่ะ ก็ ก็ได้เงินเดือนเท่าเดิม
ไม่หักสักบาท
ไม่ไม่พี่ผมมาขอเขาหักเขาไม่หักให้ ผมบอกผมขอไม่รับเงินเดือนด้วยแต่เขาไม่หักเขาไม่เอา
เจ้านายใจดำจังอะ
เออ
แล้วเวลาจะไปต่างจังหวัดจะไปเที่ยวไม่มีรถขอยืมให้ไหม
โอ้ยไปไปต่างจังหวัดเขาออกให้หมดทุกอย่าง
ออกให้หมดอีก
ขอให้อีก
ใช่
เดี๋ยวเบส อันนี้เบสอวยหรือว่าเอสเล่าเรื่องจริง
ผมเล่าเรื่องจริงพี่
ทำไมใจดำจังอะ
พอ พอจะมีตำแหน่ง
ทำไมเบสมีเจ้านายใจร้ายขนาดนี้
อันนี้ เออเจ้านายใจร้ายเนาะ
นั่นนั่นเลยลองถ้าเกิดลองดูแบบทุกคนใครขับรถก็ได้ไม่ว่าจะคนที่นักเก๋อย่างเงี้ย เขาก็มีรถขับ นี่คือรถพี่แน็กก็ขับใช้กันทุกคนก็ใช้ใช้ได้เขาไม่เคยว่าคนเรานะพี่ กับคนอื่นยังดีขนาดนี้อะ แล้วแล้วถ้าเกิดเขาเป็นคนที่เขารักมากมากๆจะดีขนาดไหน
เดี๋ยวเขาก็บอกว่าเองอวยเนี่ย
อะอวยก็ได้อะอวยก็อวย
งั้นเองอวยอีกถ้าอยากฟัง
<laughs>
เรื่องจริงปะเนี่ยอวยเรื่องจริงปะเนี่ย
เรื่องเรื่องจริงที่ผมจะโกหกทำไม
เออเออ
โอเคให้แน่ชัดหน่อย
เออมันจะ เองอวยเรื่องดีๆเนี่ยข้าสนอหูข้าอยากฟังเองอวยเยอะๆข้าชอบฟังอวยไป
ปกติฟังแต่ด่าใช่ไหมไม่ได้ฟังอวยเลย
ใช่
แต่อย่างผมอย่างเงี้ยผมมีจริงๆผมมีเงินเดือนอยู่แล้วอ่ะจริงๆเขาไม่ต้องให้เราเพิ่มก็ได้ถูกไหมพี่แต่เขาก็ให้อย่างเงี้ยอย่างพี่ๆก็รู้ว่าเวลาเราไลฟ์เราได้อะไรเท่าไหร่อ่ะแล้วทำไมมันต้องถ้าเกิดย้อนไปดูผมแรกๆทำไมผมถึงหยุดไลฟ์ เพราะอะไร อะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันมันก็เหมือนก็เคยสอนผมไม่ได้เอาหลายๆคนก็พูดนะผมไม่ได้เอาเงินเป็นที่ตั้งอ่ะ ผมรู้สึกผมพอพอใจในตรงเนี้ย ผมรู้สึกผมพอแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยมีความสุขแต่เรื่องสปอร์ตผมมั่นใจเลยเพราะว่ามันคือความฝันผมอะแบบว่าผมอยากอ่ะเราพอใจในตรงนี้เราพอใจในเงินตรงนี้ปุ๊บเรา เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทำงานทุกวันนะพี่
อืมไม่บางทีเบสพูดแทนน่ะมันก็ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าบางทีถ้าถ้าแบบว่าชาลีเขาพูดเองเนี่ยก็คนที่ไม่ชอบก็จะบอกว่า อ่ะตัวเองหล่ออีกละอะไรเงี้ยเป็นพระเอกโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
แต่เขาไม่มาเป่าประกาศใครว่าเขาทำแบบนี้ไงพี่ผมก็ไม่เคยพูดเนี่ยผมเพิ่งมาพูด
แต่ถ้า เขาไม่พูดไง ใช่ก็
ก็พี่ถึงบอกว่าเบสวันนี้เบสก็เป็น
ก็จริง เบสอะพูดอะถูกแล้วเพราะว่า
ร่างใหม่ของลูกพี่เลยนะ
เบสพูดถูกแล้วเพราะว่ามันมันเป็นความจริงที่แบบว่าหลายคนไม่รู้แต่ถ้าถ้าแน็กเขาพูดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอวยตัวเองเนี่ยมันต้องให้คนอื่นที่เป็นคนทำงานรอบข้างอะพูดอะถูกแล้วพี่มองอะ
เคียงบ่าเคียงไหล
เนี่ยแต่ก็คือในมุมมุมของผมนะมุมที่ผมได้รับนะ
อืม
คนอื่นจะพูดยังไงหรือไม่พูดอะไรผมผมไม่รู้อะแต่อันนี้คือมุมที่ผมได้รับ
อืม
จริงๆเขาสามารถสร้างภาพได้นะสร้างแบบว่า ทำให้ให้คนนู้นให้คนนี้เขาสร้างให้ได้ต้องหลายอย่างจริงๆเขาสร้างได้เยอะเลยเขาไม่เคยสร้างเลยผมบอกถ่ายไหมเขาไม่ถ่ายไม่ทำโอกาสเขาบอกว่าให้ผมไลฟ์ขายของสิผมยังไลฟ์แค่ครั้งเดียวเองเพราะผมรู้สึกผมเกรงใจเขาเขาให้โอกาสผมโอ้เยอะที่ผมทุกคนรู้จักผมได้ก็เพราะเขาแต่ก็ไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่าผมเวลาผมอ่านผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม
อืม เออเล่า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 
ไม่เหมือนสิ่งที่เราสัมผัสที่เรารู้สึกอ่ะ
ก็เบสก็พูดี
บางท บางทีเราไม่ได้สัมผัสกับเขาตรงๆเขาอาจจะไม่รู้เราก็ไม่สามารถว่าเขาได้เหมือนกันพี่
อยู่ที่
ใช่ไม่เฉพาะเบสที่ ทุกคนรู้จักได้ก็เพราะเขาและอีกหลายๆคนด้วยที่ รู้จักได้มีตัวตนได้ก็เพราะแน็ก คือ ถ้าไม่สนับสนุนไม่รักก็อย่าทำร้ายแน็กแค่นั้นเอง
ฟังคนด่ามาเยอะแล้วเนอะลองฟังคนที่เขา ได้รับจริงๆพูดบ้าง ว่าเขาได้รับอะไรบ้างจริงๆแล้วพวกเราควรจะเสพสิ่งดีๆอ่ะ มันคือเรื่องที่ดีนะคะ
ทำไมของของเล่นอะ มีเยอะแยะที่เล่นในเจ็ตในน้ำอะพี่
อืม
ไม่ใช่เพื่อหลายๆคนเหรอ
อืมเอามาไว้ให้คนอื่นเล่นด้วยอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม อืม
ใช่
อืม พี่พี่พี่ฟังเบสพี่พี่ก็เชื่อนะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่า เราก็เห็นมานานแล้วเนาะเออว่าเขาเป็นอย่างนี้แต่เข้าใจนะว่าแบบอารมณ์แบบว่าพอทำแบบอะไรแบบมอบของให้ใครแล้วแบบไม่อยาก ให้คนอื่นเห็นหรือว่าไม่อยาก เพราะว่าเขาก็อาจจะมีมุมมุมของเขาที่เขาคิดว่าเออ ทำแบบไม่อยากสร้างภาพแบบ ให้ดูแบบว่าเออทำความดีถ่ายรูปอะไรเงี้ยนะ ก็จะประมาณนั้น เขาก็อาจจะออกแนวติดๆหน่อยนึงนะ
โอกาสเยอะนะพี่ผมรู้สึกว่า อ่ะเราสมมติผมทำงานสมมติออกไปจากที่แน็กอะพี่อย่างน้อยอะเราก็มีโปรไฟล์เราทำเราได้ทำงานกับดาราเลยนะเว้ยผมคิดแค่นี้เองนะพี่
ครับ
แล้วเราเคยเรามีประสบการณ์ได้ทำงานกับดาราพี่
แต่ตอนนี้ให้ออกออกไหม
ผมโชคดีนะผมมีโอกาสมากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ
อืม
อันนี้คือก่อนเริ่มต้นทำงานใช่ไหมแต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยพอพออยู่ด้วยแล้วถ้าจะให้ไปที่อื่นไปไหมก็ไม่ไปถูกไหม
บูมมาก
หรือมี
ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผม ต้องต้องแบบว่า โอเคแล้วอะตรงไปผมไม่รู้ว่าผมจะความคิดจะเปลี่ยนไหมหรืออะไรไหมไม่รู้จริงๆพี่อันเนี้ยแต่ผมรู้สึกว่าณปัจจุบันเนี้ยผมรู้สึกว่าผมเฮ้ยโอเคแต่ถ้าเกิดเราอยากมีรายได้รายได้เพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่ขยันมากขึ้นเราก็แค่ทำอย่างอื่นให้มากขึ้นแค่นั้นเองแต่ผมรู้สึกว่าผมยังขี้เกียจยังแบบว่าเฮ้ยเราเราโอเคอะเราแบบว่ามีพอใช้กินเรามีให้พ่อให้แม่มีเงินเก็บให้ตัวเองอะ รู้สึกตอนนี้รู้สึกว่าเอ้ยเราก็โอเคแล้วอะ แล้วเขาไม่ได้ปิดโอกาสว่าเราห้ามไลฟ์นี่ห้ามทำอย่างอื่นนี่ไม่สามารถรับงานอื่นได้นี่เขาไม่ได้ปิดโอกาสเรา
อืมอืมอืม สบายสบายชิว
ตอนนั้นผมยังเรียนอยู่ผมก็บอกว่าผมก็ยื่นเลยว่า ผมทำงาน ผมต้องเรียนด้วยนะ ถ้าเกิดผมมีสอบผมมีเรียนผมไม่ไปทำงานนะ เขาก็โอเค
ๆก็คือช่วงนั้น
คือเหมือนเขาช่วยช่วยเราแบบว่ามันคือ
อืม
รายได้เสริมอะพี่คือแบบว่าเราทำงานอะ คือ เราเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอะพี่ มันคือรายได้เสริมอีก อีกอาชีพหนึ่งเรามันสามารถแบบ ให้เราแบบ เหมือนไอเดียค่ะว่า มีรายได้เพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ผมไม่ได้สนใจว่าใครจะได้ เยอะกว่าหรืออะไร ยังไงก็ตามพี่ผมมองในในมุมมองผมคือ ถ้า เงินยิ่งเยอะผมยิ่งกลัว <laughs> พี่แรงกดดัน ใช่ มันเขาเรียกว่าแรงกดดันแบบ ทางทางออนไลน์มากกว่าแต่งานแล้วพวกเขาไม่ได้กดดันอะไรผมขนาดนั้นหรอกพี่ก็คือทำงานคุยกัน ปกติ จริงจังกับงานพวกผมเป็นคนจริงจังกับงานนี่
ครับ
คือเป็นคนเขาเรียกประเภทเดียวกันที่ทุ่มเทกับงานจริงๆเล่นคือเล่นงานคืองานแต่ส่วนมากก็เล่น
ประชุมเครียดไหม บวช อืม
ผมยังเคยแซวเลยแบบว่าเอ้ย เหมือนแบบ เขาแบบว่าไม่ได้จ้างมาทำงานนะเขาจ้างมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ใช่ใช่ยังมียังมีแซวบ้างอะไรอย่างเงี้ย งานสำหรับผมมันไม่ได้งานที่ ยากผมรู้สึกว่าเป็นโอกาสผมรู้สึกดีใจรู้สึกแบบ โชคดีอ่ะแบบว่า ถ้าเราในเปรียบเปรียบเทียบที่ผมทำงานมาที่ผมทำงานผมก็ทำมาเยอะนะพี่เพราะว่าผมเป็นฟรีแลนซ์มาก่อนผมก่อนที่จะมาเรียนผมก็ทำงานมาก่อนอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่างานตรงเนี้ย สบาย จริงๆพี่ สบายกว่าออกกองอะไรต่างๆนานาเยอะพี่ สบายไม่พอเขาให้โอกาสอีก